สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Scorpio Tarot วันนี้แม่หมอจะมาทำนายดวงของปีหน้าให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดว่าชาวราศีธนูเนี่ยก็กำลังกำลังรออยู่เนอะว่าดวงของตัวเองเนี่ยปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง แม่หมอเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว สิบ ใบนะคะ รวมถึงไพ่พิเศษใบนี้นะคะ แม่หมอจับให้ได้เนี่ย King of Swords นะคะ อันนี้เป็นดวงโดยภาพรวมก่อน ส่วนแม่หมอเนี่ยจะมาจับแยกให้อีกทีเป็นดวงรายเดือนนะคะ มกรากุมภามีนาว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีอะไรดีๆเข้ามาให้ชาวราศีธนูได้ชื่นใจบ้าง และมีอะไรที่เป็น caution หรือข้อที่ชาวราศีธนูเนี่ยพึงระวังบ้าง เรามาดูดวงภาพรวมก่อนเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แม่หมอขอทำนายนะคะ จากไพ่เนี่ยแม่หมอคิดว่าเป็นปีที่คุณจะได้พบทางเลือกใหม่ๆในชีวิต อาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตในหลายๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก แต่จะเป็นปีที่ท้าทายความสามารถของคุณเช่นเดียวกันนะคะ ทำไมแม่หมอพูดแบบนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมปีนี้เหมือนเหมือนคุณอะจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะอะไรนะคะ เพราะไพ่ใบแรกเนี่ยแม่หมอมองเห็นคุณได้ Three of Cups มันเป็นไพ่ทางเลือกนะคะ คือยังไง option หนึ่ง option สอง option สาม นะคะ คุณมีสาม option แสดงว่าปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะคะ ปีที่ผ่านมานะคะ เอาเรื่องการงานก่อนนะคะ แม่หมอมองว่าปีที่ผ่านมาบางคนนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ทำงานเหนื่อยทำงานหนักนะคะ Ten of Wands นะคะ และก็บางคนเนี่ยมีเกณฑ์เบื่องานนะคะ Nine of Wands ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่คุณจะพบทางเลือกใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำงานประจำก็ดีนะคะ หากคนที่คุณ หากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำแม่หมอก็มองว่าคุณจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะ หากคุณอยากจะเปลี่ยนงานนะ แนะนำให้ปีนี้คุณไปสมัครงานเลยนะคะ Nine of Wands แบบนี้แม่หมอคิดว่าคุณมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานใหม่นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ หากคุณเปลี่ยนงานถามว่าอุปสรรคเนี่ยมันมีไหม แน่นอนถึงแม้ทำงานที่เดิมอยู่หรือคุณไปทำงานที่ใหม่เนี่ยมีอุปสรรคแน่นอนเพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Swords แต่แม่หมอมองว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความยุติธรรมให้กับคุณเพราะอะไรนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun กับไพ่ Justice เป็นไพ่ตำแหน่งที่เก้าและตำแหน่งที่สิบ ซึ่งเป็นไพ่ใบสรุป แสดงว่าปีที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยหากคุณมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเหมือนคุณทำดีแล้วคุณไม่ได้ดีอะนะคะ ปีนี้แสงสว่างเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว The Sun นะคะ เข้ามาเป็นหนึ่งในสิบใบ ถึงแม้ว่าจะอยู่รอบนอกไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณ แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ The Sun แสงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องเข้ามาในชีวิตการงานการเงินและความรักของคุณเพราะปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถึงแม้ว่าแม่หมอจับให้ใบพิเศษมันจะได้ King of Swords แต่คุณได้ The Sun อุปสรรคทั้งหลายเนี่ยคุณจะสามารถผ่านไปผ่านผ่านมันไปได้ด้วยดีแน่นอน ไพ่จบเป็นไพ่ justice หากบางคนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือคุณมีข้อพิพาทมีกรณีอะไรทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่ว่าจะหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน หากคุณเปลี่ยนงานแม่หมอคิดว่างานใหม่ของคุณเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่เงินเดือน หากคุณรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบนะคะ ในปีที่ผ่านมา เพื่อนร่วมงานเอาเปรียบคุณ เจ้านายเอาเปรียบคุณ หุ้นส่วนธุรกิจที่คุณลงทุนทำเนี่ยมันเอาเปรียบคุณสมมตินะคะ ปีนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนหากคุณมีการ change แต่ก่อนอื่นคุณต้อง change ก่อนนะคะ เช่น คุณไปลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเนี่ย Page of Cups นะคะ แต่คุณต้องไปทำก่อน ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมเนี่ย มันก็อาจจะเหมือนเหมือนเดิม อุปสรรคเหมือนเหมือนเดิม แต่หากคุณมีการ change เปลี่ยนงาน เปลี่ยนหุ้นส่วน มีการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เพื่อนร่วมงาน ดีนะคะ Knight of Cups นะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีเพื่อนร่วมงานดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ มีหุ้นส่วน partner ที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณในปีนี้ เพราะฉะนั้นปีนี้แม่หมอคิดว่าเป็นปีที่คุณควรเปลี่ยนงาน ชาวราศีธนู เปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ คุณจะได้พบเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตและการลงทุนนั้นๆจะได้รับความยุติธรรมเข้ามานะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้หมอแม้แม่หมอพูดแบบนี้ แต่การเซ็นสัญญาอะไรไพ่ justice ขึ้นแบบนี้คุณก็ต้องมีความรอบคอบนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่หมอทายว่าคุณจะได้เพื่อนร่วมงานดี partner ดี คุณไม่อ่านเอกสารสัญญาดีๆไม่ได้ justice เข้ามาคุณต้องอ่านเอกสารสัญญาก่อนคุณเซ็นอะไร จะไปเริ่มงานทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือว่าเริ่มงานใหม่ก็ตาม ก่อนที่คุณบางทีเขาพูดว่าเขาจะให้ compensation แบบนี้กับคุณนะคะ remuneration package แบบนี้กับคุณ แต่คุณต้องอ่าน details ให้ดีไม่ใช่คุณเซ็นเซ็นไปโดยไม่อ่าน ยึดตามคำพูดของเขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถึงเป็น partner ที่คุณไว้ใจเพื่อน เพื่อนเรียกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กมาร่วมหุ้นลงทุนกับคุณเอง คุณก็ต้องอ่านเอกสารสัญญาให้ดีๆ ให้รอบคอบก่อนคุณจะเซ็นอะไรก็ตามนะคะ มาถึงเรื่องของการเงินนะคะ แม่หมอคิดว่าการเงินปีนี้นะคะ เออเรียกว่าจริงๆแล้วไพ่เงินไม่ขึ้นนะคะ แต่อย่างน้อยคุณได้ The Sun นะคะกับ Justice หากคุณมีกรณีพิพาทอะไร บางคนขึ้นลงขึ้นศาลหรืออะไรก็ตามในปีที่ผ่านมาปีนี้การเงินเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเรื่องของกินนะคะ Nine of Cups ขึ้น ธุรกิจเรื่องของกินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะ หรือแม้แต่คนที่ไปลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ อาจจะมีเกณฑ์นำเงินก้อนเนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ เป็นเกณฑ์ที่ดี แม่หมอมองว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยมันไม่ค่อยโดดเด่นสำหรับชาวราศีธนูในปีนี้ แต่จะเป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงมากกว่า หากมีเงินก้อนเข้ามาในชีวิตของคุณ แม่หมอแนะนำให้คุณเอาไปลงทุนจะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอคิดว่าปีนี้นะคะ หากใครคนที่แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ ความรัก คุณมีโอกาสนะที่จะได้มีลูกมีบุตร เป็นปีที่ดีที่แนะนำให้คุณมีลูกนะคะ เป็นปีที่ดีที่จะได้เริ่มต้น เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีสมาชิกเพิ่มในครอบครัวสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะส่วนความรักของคนโสดนะคะแม่หมอมองว่าหากคุณมีเกณฑ์อยากจะกลับไปนะคะคืนดีกับแฟนเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีแม่หมอแนะนำให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ดีกว่าแต่การเริ่มต้นใหม่อ่ะมันยังเป็นแค่การศึกษาดูใจกันในช่วงแรกนะคะยังไงก็ตามนะคะเอ่อไพ่แบบนี้ขึ้นแม่หมอเตือนว่า หากใครที่ยังโสดอยู่นะคะเกณฑ์ที่คนเข้ามาในชีวิตของคุณคุณต้องดูดีๆเรื่องแรกเนี่ยคุณได้ไพ่ซ้อนรักซ้อนสามใบนะคะ แบบนี้นะคะถามว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาไหมมีมีโอกาสแน่นอนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความรักคุณประมาทไม่ได้คือเรียกว่าคุณให้คุณดูดีๆระหว่างคบกันหรือคุณเองอาจจะไปคบหลายคนก็ได้นะคะ Nine of Cups Nine of Wands นะคะ Three of Cups เป็นไพ่รักซ้อนทั้งสามใบเลยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะหากคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามได้มีเกณฑ์เริ่มต้นความรักใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งแม่หมออยากให้คุณเช็คประวัติดีๆว่าเขามีคนอื่นอยู่หรือยังนะคะบางทีเนี่ยชาวราศีธนูเองเนี่ยก็อาจจะคบซ้อนก็ได้คือคุณเองก็อาจจะคุยหลายคนก็เป็นไปได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาวราศีธนูหากใครที่คาดหวังที่จะแบบเรียกว่ามีความรักครั้งใหม่ในชีวิตแม่หมอคิดว่ามีแน่นอน Page of Cups ขึ้นเป็นการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะเรื่องความรักเดี๋ยวแม่หมอจับแยกให้อีกทีดีกว่าอันนี้เป็นดวงภาพรวมก่อนแสดงว่าปีนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวมีเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มีลูกมีบุตรขยับขยายครอบครัวแต่ยังประมาทไม่ได้เรื่องของเกณฑ์ของรักซ้อนนะคะส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะแม่หมอมองว่าคุณต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะโรคที่มาจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นโรคคอเลสเตอรอลโรคหัวใจโรคความดันโลหิตพวกนี้คุณจะต้องระวังเพราะฉะนั้นชาวราศีธนู หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองออกกำลังกายให้สม่ำเสมออย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยไม่ดูแลโรคก็จะมาถามหารวมถึงการทำงานหนักคุณอาจจะปวดหลังได้นะคะชาวราศีธนูปวดหลังเป็นออฟฟิศซินโดรมโรคประมาณนี้แต่แม่หมอมองว่าไม่ได้มีเกณฑ์อะไรหนักหนาสาหัสแต่อย่างว่าถ้าบางคนเป็นโรคหัวใจเนี่ยคือกินมากน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ยคุณต้องระวังโรคหัวใจด้วยนะคะโดยภาพรวมเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยไพ่เดอะซันเข้ามาในชีวิตทุกอย่างปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายและเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตแม่หมอมองว่าแสงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีขอให้เพียงแต่ว่าชาวราศีธนูต้องคิดวางแผนให้รอบคอบในการเซ็นสัญญาในการร่วมหุ้นทำธุรกิจอย่าประมาทนะคะรวมถึงเรื่องความรักด้วยเช็คประวัติให้ดีๆทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นปีที่เหนื่อยแน่นอน King of Swords เหนื่อยแต่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักแม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกคนโชคดีค่ะ